ยังบีมพร้อมยังเอาเร่งเร่ง ไปเร่งไปเร่งไป เร่งไปเร่งไป เร่งไว้เร่งไว้ เอาวนมาวนมาวนมา วนมา วนไป เลี้ยวมา
โอ้ ยยังไม่โดนเลยใช่เกือบโดน
เลี้ยงมาบีมเลี้ยงมา
โอ๊ย
มองดูด้วยดูดิ เร่งมาเร่งมา
เร่งเร่งเร่ง
เร่งไป เร่งยัง เร่งยัง
เร่งเร่ง เกือบโดน
เร่งด้วยดิ เร่งด้วย เร่งด้วย มองเครื่องบินด้วยดิ
นิ่งไปแล้ว
หนูชื่ออะไรคะ
น้องไม่
ฮะ
น้องไม่
โอเค มองกล้องด้วย
รออะไร
ดูบินอะไรคะบินเครื่องบินเหรอคะ โอเคบินเป็นเปล่า
เป็น
ฮะ
เป็น
โอเคมองกล้องนู่นมองนู่นด้วยมองเครื่องบินด้วย มาแล้ววนมาวนมา เดี๋ยวน้องบีมเลี้ยงมาแล้วป้ารับมือให้นะโอเคป่ะหนูเลี้ยงมาแล้วป้ารับมือให้ วนมาวนดูดิ
สายฟ้าสายฟ้ามา
วนมาวนมา วนมา
ยังมายัง
ลงยัง
ยัง
เอามองเครื่องบินด้วย เลี้ยงด้วย ลงเลยลงเลยลงเลยเลี้ยงมาเลี้ยงมาเลี้ยงมา เดี๋ยวป้ารับให้เลี้ยงมาเลี้ยงมา เลี้ยงมาป้ารับให้ วู้นี่ นี่บีมนี่อ้าวอ้าว ใครบินเมื่อกี้ใครบิน
น้องวี
ฮะ
พี่วิจูแล้ว